ว่าได้แม่ ฮะ โทรมาหลายสายเรื่องกลับบ้านเนี่ยนะ ฮู้แล้วนะแม่ ถ้าวางมาได้เดี๋ยวน้องอย่ากลับ นี่มันบ่ค่อยมีคนเปื่อนน้องกะลา
เพนเข้าใจเว้ยเว้ยมาช่วยปีกรรมคนไข้ปูรีแล้ว
นี่เป็นเตื้อแรก ตี้ได้เห็นคนคลอดต่อหน้า
เอาใหม่เอาใหม่แม่
สูดหายใจลึกๆยาวๆเบงเบงเจ้าเบงอืด
แม่เอาใหม่เนาะ
หนึ่งสองสาม ต้องเป็นหัวใจเนอะ
ทารกคลอดแล้วค่ะ ทารกเพศชายคลอดทุ่มห้าสิบห้าค่ะ
กว่าเด็กคนนึงจะเกิดขึ้นมาได้ มันยากขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวแม่กระตุ้นน้ำนมได้เลยนะเจ้า อ่ะน้องแปงหมด
ขอบคุณเจ้าพยาบาล
ลูน่าทำอะไรอยู่ลูก
แม่ ช่วยหนูทำดาวหน่อยสิ ต้องส่งครูพรุ่งนี้แล้วอ่ะ หนูกลัวไม่ทัน
แม่งานยุ่งมากเลยอะลูก นี่แม่เอางานมาทำที่บ้านด้วย แล้วแม่ก็ต้องทำงานบ้านอีกนะ แม่ไม่มีเวลาช่วยหนูหรอก
แต่ว่าแม่ต้องทำจริงๆนะคะ ครูเขาบอกว่า ผู้ปกครองต้องช่วยกันทำอ่ะ
ทำไมโรงเรียนมันเรื่องเยอะอย่างเงี้ย แล้วดูปากสิ โอ๊ย ทำไมมันมอมอย่างเงี้ยลูกเอ้ย นี่ขอเช็ดหน่อย อ่ะ เอาอย่างนี้ ถ้าแม่เสร็จงานเร็ว แม่จะช่วยหนูทำนะ โอเค
แม่ก็พูดแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ
อ้าวไปอาบน้ำก่อนดีกว่าลูกไป ไป ลุกลุกแล้วไป
แม่คะ ดาวมีแสงได้ยังไงอะคะ แม่คะ
ฉันก็เป็นแม่คนหนึ่ง
ดาวมีแสงได้ยังไงอะคะ
ที่จะให้ทำอะไร จะให้เป็นอะไร
ตอนนี้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก
ฉันก็ทำได้หมด
แต่ดาวบนดวงอ่ะเขาไม่มีแสงของตัวเองเลยต้องยืมแสงจากดวงจันทร์นะลูก
เพื่อจะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมา ฉันยอมเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาจริงๆ
เราจะทำยังไง ให้ดาวของหนูมีแสงได้คะแม่
ตอนนี้มันดึกมากแล้วลูกเราต้องรีบนอนก่อนนะ อืม
แต่งานหนูอ่ะ ถ้าแม่ไม่ทำอ่ะ หนูจะไม่มีไปพูดหน้าชั้นกับคนอื่นๆนะ
นอนก่อน นะหลับตา หลับตา
ฮัลโหลสายใจบ่ เออลูกออยเป็นจังไดขึ้นเวทีคือยัง อ๋อซ้อมอยู่บ่ ลูกมันตื่นเต้นบ่ล่ะ กะสั่นก่อนขึ้นเวทีอ่ะให้ลูกโทรหาพี่หน่อยเด้อ เออเดี๋ยวพี่เฮ็ดงานก่อนซ้ำนี่ละ
ที่ผมเฮ็ดงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็เพราะลูก ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ ผมได้พ้อลูกก็แค่เทื่อสองเทื่อ ส่วนหลายนี่ เราสิคุยกันทางโทรศัพท์
เอาไฟมาไฟแมนนะข้างหลังอ่ะ มูลเร็ว แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งพี่ โอเคครับ เอามูลแพนไฟแพนขวาหน่อยมูล
แต่บางเทื่อ
มูล
คิดฮอดก็ต้องทนเอา
แพนไฟมา ครับ
ปาดมูล โตคือฟิตแท้ เฮ็ดงานมาตั้งว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
มูล
อยากให้เขามีชีวิตที่ดีกว่าผม
ครับพี่ไหวนะ ไหวครับพี่
ไปได้ไกลกว่าที่ผมเป็น
ปิดไฟปิดไฟเลยปิดไฟเลย
พ่อ ออกเรือไสอัน
มึกขึ้นเต็มนี่ เนี่ยคนนึงก็ไปหมดแล้ว
เราไม่ออกไม่ได้เออ อันนี้
เพื่อได้เบียร์ไปพ่อนเครื่องมั้ง
เลยไปคนเดียวเอิญ
อืม แต่งตัวเต็มบ้าวันนี้ไปเที่ยวไม่ใช่
ไว้มาอัน นั่นพ่อ แหละโชคที่หวันผันพื้นนั้นมันไม่ค่อยดีมัน โชคกัน ไปแล้วพ่อ
เออ
เคยได้ยินพ่อพูดว่า ก็ปลามันอยู่ในทะเล แต่ถ้าเท้ามันยังเหยียบฝั่ง มันจะจับปลาได้พรือ
นุ่งเก่งยินขับปืนเดียวก็ตกเรือนะ
อ้าวพ่อ นี่มันถี
เดี๋ยวตกเรือไม่มีใครช่วย
ต้องช่วยไหม ไว้น้ำแข้งครับ ไปออกเรือว่าพ่อ
วัน คล้อยมา ค่ำแล้วแก้วตาสุริยาเรืองรอ
แม่ ติดนา แลกเวรกับเปื่อนได้แล้วเนอะ
นอนเสียนอน
น้องจะกลับบ้านละ
จงอย่าวอนนอนเถิดนะดวงตา ฟัง เสี
เราจะทำยังไง
ยง
ให้ดาวของหนูมีแสงได้คะแม่
แววดังวังเวงเสียงครวญเครงนภา จันทร์ฉายมา พรางพรายดาราดูงามฟ้าเพลินใจ โชคนำหนุน บุญส่งมา งามนักหนา พักอำไพ ประนมกร ขอพรชัย รัตนตรัย ปวงเทวัน ดลบัน ดาล แต่ความชื่นบานแสนสำราญนิรันดร์ อยู่ ด้วยกัน เป็นมิ่งเป็นขวัญอย่าห่างร้างเรมไกล ดล บัน ดาล แต่ความชื่นบานแสนสำราญนิรันดร์ อยู่ ด้วยกัน เป็นมิ่ง เป็นควันยางร้างแรมไกล สุดประกายตื่นได้ใจชมดวงใจ